วาด ตามด้วย
มาที่วัดพระธาตุเรนูนะครับ
ขบวนอบตเรนู เหลืออีก10ครับ
นี่เป็นขบวนแห่ ขบวนแรกครับที่มาถึงบริเวณวัดธาตุเรนู เรนูนครเนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วครับเรื่องขบวนแห่และก็การจัดงานสงกรานต์ครับ มีนักท่องเที่ยวมาร่วมงานมากมายเลยทีเดียว
มุกดาหารขยับด้วยนะครับ
เรียกว่าขบวนแต่ละขบวนนี่ลงทุนมหาศาลครับท่านผู้ชม
ขยับด้วยครับขอบคุณครับ 2857 2565รถนะครับที่ส่งเคมีแล้วนะครับ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของขบวนครับสวยงามเลยทีเดียวนะ
ลูกสาวต้องแต่อยากพอ ก็ต้องมักหน่วยใจเจ้า
นี่ขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่ครับ
คนฟังบ่แม่นต่อแกนใหม่
ของบรรดาพี่น้อง
ต่อไห้ ต่อสวงบ่แม่นต่อ
จากไหนแล้วคะจากไหนคะ
บ่แม่นต่อกลางบ่า
เรนูนคร
อันนี้ต่อ
ขบวนแห่เจ้าถิ่นครับ
หาจักทายาขึ้นผู้ใดฟังกะจนวินผู้สาวตั้งเกิดหนึ่งทองนอนในห้องวิงเวียนเจ้า นั่น
แต่ละขบวนนี่ลงทุนครับท่านผู้ชมครับ ครับนี่เป็นขบวนแห่ของตำบลเรนูนะ
มาลง
เรนูจะมีเขตเทศบาลจะมีเรนูใต้
เรียน
นะครับวันนี้คือหนึ่งในขบวนนั้นครับยิ่งใหญ่มากครับท่านผู้ชมครับดูชุดฮะ สวยงาม นี่คือเรนูนครแล้วก็คนแต่งก็สวยด้วยครับ
ก็ว่าหมู่ผู้หญิงสมัยนี้
ชุดสวยแล้วคนแต่งก็สวย
สิ่งจนลมความระบม
วันนี้อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะฮะแต่ก็แดดไม่จ้าเลยแต่ก็
ตำรวจมีอิสระ
บรรดาพี่น้องชาวเรนูนครครับไม่ท้อนะครับในการที่จะโชว์ความ มีศิลปวัฒนธรรมอันงดงามนะครับ
โอ้น้อการเรียนนางเลยพลาดพลั้ง เสียทานอนซ้ำโต สาวนักเรียนในโต๊ะ มีได้ไฟน้ำตา
คุณหมอเราจากโรงพยาบาลวันนี้ก็ไม่เฝ้าไข้แล้วนะ
วันนี้มาร่วมเทศกาล
ครับผม เรียกว่าลงทุนครับท่านผู้ชมครับนี่เอารถราคาหลายล้านมาแห่เนี่ย โอ้โหครับเศรษฐกิจพอเพียงครับไม่รู้ว่าเอาข้าวมาจากไหนครับเนี่ยเรียกว่าลงทุนกันเต็มที่เลย อันนี้อบต.เรนูนะครับ ครับผมโอ้โหสวยงามครับท่านผู้ชมครับ เรียกว่านักท่องเที่ยวไม่พลาดครับ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับที่จะได้เห็นบรรยากาศสวยงามอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวจะไม่พลาดครับ ที่จะมีโอกาสได้มาเที่ยวเรนูนครในช่วงวันสงกรานต์เพราะว่าขบวนแห่เขานี่ยิ่งใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะครับ นี่เป็นเพียงแค่ตำบลเดียวนะฮะ เรื่อง สร้างสรรค์นี่ไม่มีใครเกินเขาคุกนะครับ ขอต้อนรับผู้ค้ายาเสพติดโดนซะ โอ้โห เอา เนี่ยยมยาเดินทำหน้า สวยครับ โอ้โหครับโอ้โหนี่แม่เรียกว่า สาวๆรุ่นเดอะครับไม่แพ้กันครับช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ปิยชัยนะครับนายกอบตโคกหินแห่นะครับ
อันนี้อบต.
หลายๆท่าน
โคกหินแห่
ก็คงรู้จักกันดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขึ้นชื่อว่าสาวสวยอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ แล้วก็ดู ทูบุ๊ก 3G นะครับ ไม่อยากโฆษณาให้แต่จำเป็นนะครับเพราะว่าเครือข่ายดีที่สุดในประเทศไทย ทุกปีทุกปี มาเรณูนครนะครับ
คุณทุกอบตนะครับ แล้วก็นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลโคกหินแห่นะ
bye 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 นะครับโอ้ย
ครับสำนักงานใหญ่ ยิ่งใหญ่เหมือนกัน ยิ่งใหญ่เช่นเดิมนะครับโคกหินแห่นะครับโคกหินแห่แห่
นึกว่าใคร คุณนายนายกอบตโคกหินแห่เลยนะครับท่านนะนั่งอยู่เลยครับ
เอาตรงนี้นะครับ
ครับ
คุณสุดสวยคนนี้เหรอครับสุดสวยจริงๆเหรอครับ
ภาพสดสวย สวยจริงๆสวยงามด้วยนะข้อนั้นด้วย
สวยจริงๆเลยนะครับสวยมากๆเลยนายกอบตโคกหินแห่ต่อเลยดูนะครับ
ดีครับ
โอ้โหครับท่านผู้ชมครับ
เข้าใจเข้าใจ
รถนี่ตกแต่งด้วยไม้ดอกไม้สดนะฮะ
เอาที่ได้เอาที่ได้
อลังการมากเลยครับสำหรับตำบลโคกหินแห่ครับ
เอาได้ เดี๋ยวนี้เอาที่ได้
โอ้โห สวยงามมากเลยสังเกตดูนะข้างบนนะขอเสียงปรบมือให้สามสาวที่สวยหน่อย สวยมากๆเลย
สวยกว่าคนที่บ้านของผมด้วยนะ คนที่บ้านต้อง
ครับ นี่นะ
คนที่บ้านของผมยืนอยู่ฝั่งโน้นเขาไม่
ด้วยเรื่องขบวนของอะไรนะครับ
มีนะ โอ้พี่ดาไม่มีนะ
รักสิ่ง แวด
พี่ดาไม่มี
ช่วยกันลดภาวะโลกร้อนนะครับสง
ไม่มา
ไปเยี่ยมเที่ยวของเรนูนครนะครับจากโควิดแน่มาที่นี่7 กิโลท่านจัดขบวนมาได้ยังไงครับเนี่ย
อย่าลืมภูนะครับ ภูนะครับภู
ท่านมาได้ยังไง7 กิโล
โดยการนำของ ลุงมากลุงชาตินะครับท่านกำนัน สองวันนี้ก็มา ท่านอื่นนะ
ขบวนแห่หลายมากเลยนะครับ ก็เคลื่อนขบวนกันมาเรื่อยๆสุดยอดเลยนี่ไม่นั่นสุดยอดเลยนี่มีโคโยตี้โอ้สุดยอดเลยนะครับ นี่คือนะครับ
ระวังระวังระวัง
ดึงดึง ดึงดึง
ครับ
โอ้
ของโคกหินแห่นะครับโคกหิน้แห่
ย โอ คิดได้ยังไง ครับเขาเป็นแห่เคมีนี่
โชคแน่
แหม่ตรงไหนปีนี้เอาไปเป็นที่หนึ่งแล้วมั้งนี่
กำนันล็อกนะครับคริสต์มาส
โอ้นี่
ชื่อฝรั่งคริสต์มาส
คนแรกคุณนี่ครับหางแถวอีก8 กิโล
สุดท้าย นายกไก่นายกไก่
โอ้ ยนายกไก่
อยู่กับสาลีหนองย่างสี
ครับ นี้สำหรับอบต.
เชิญชมนะครับ
หนองย่างชิ้น
ไม่ใช่หนองย่าง
นี่คือสาวนะครับ
นะครับ
หนองย่าง
ของทาง
ของอบต
สี
ท่าน
หนองยางเชนที่
นายกไก่ครับ
นะครับสวยสดงดงามเช่นเดียวกันนะครับ ไม่แพ้นะครับ
บ้านลุงพร้อมนะครับไม่แพ้ครับและขบวนใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียว
ไม่แพ้ขบวนอื่นๆเลยนะครับ ถือฉัตรมาด้วยนะครับถือเป็นริ้วขบวน นะครับ เครื่องเสียงตัวนี้ก็ได้รับนะครับ ความอนุเคราะห์จากพี่หนูนะครับพี่หนู
พี่หนู
นะเสียหนูนะครับตรงนี้
หนองย่างชิ้นครับบ้านลุงพร้อมครับ ไอ้อย่างนี้ก็พอมีให้เห็นครับท่านผู้ชม ขอแนะนำครับนี่คือเจ้าของบริษัทออร์แกไนซ์ทั่วไทยนะครับวันนี้ก็มากับทท.ด้วยนะคะ คึกคักกันเลย สาวๆหนองย่างชิ้นนะเจ้าของไก่งวงฮะ วันนี้ไม่ได้กินข้าวเที่ยงน่าจะเป็นไก่งวงทั้งหมดแล้วครับเนี่ย ครับท่านผู้ชมครับนี่คือขบวนแห่อันยิ่งใหญ่ของบรรดาพี่น้องชาวเรณูนครนะครับซึ่งทุกปีก็จะมีอย่างนี้ครับอันนี้ในวันที่ 13 เมษายนของทุกปีนะครับเวลาประมาณบ่ายโมงคุณมาแล้วครับที่อำเภอเรณูนครนะครับ ถ้าหากว่าจำไม่ได้นึกไม่ออกนึกถึงเพลงหนาวลมที่เรณูนครนะครับคุณมาที่นี่ครับในช่วงสงกรานต์คุณจะได้เห็นบรรยากาศที่ยิ่งใหญ่ อย่างนี้ก็ท่านผู้ชมครับวันนี้ครับผมคิดว่าแขกบ้านแขกเมืองมากันเยอะครับทั้งฝรั่งมังค่าอะไรต่างมากันแล้วไม่ผิดหวังครับที่เรณูนครแห่งนี้ครับนี่ปลาตัวใหญ่ครับสงสัยปลาขโมยมาจากศรีสงครามเลย เป็นกระติบข้าวใหญ่ครับบ้าน และหนองย่าเนี่ยเขาบอกเขามีไก่งวงด้วยลูกไก่งวงสวยเลย เทพีสงกรานต์ของหนองยักษ์ชินนะครับสวยเป็นหนึ่งอยู่แล้วครับ คาดว่าจะคว้ารางวัลที่หนึ่งอย่างแน่นอน เอาเคย มิสเตอร์จอร์จ โอ้ ฮอลแลนด์จอร์จ โอ้ number one โอ้อ้าวโอเคโอเค ความสนุกไม่เคยปราณีใครหรอกครับเต็มที่ใช่ไหมล่ะ มันต้องอย่างนี้ เต้นเต็มที่เต้นเต็มที่
วัดธาตุเรนูด้วยครับที่ลานวัฒนธรรม เทพีทุก อบต.นางามเสร็จแล้วก็มีชุดพื้นเมือง
อบต.นาขามครับก็เป็นหนึ่งในตำบลที่เรียกว่าขึ้นชื่อเคยคว้ารางวัลหลายรางวัลมาแล้วครับแต่ละปี
ไทยเรนูนครคือชุดพื้นเมืองของเรนูนคร นะครับ มีถึงอาเซียนนะครับ
ขนาดยายรุ่นเดอะแล้วก็ยังมาเล่นน้ำกับเด็กๆไม่มีปัญหา
เอา ของอบตนางามนะครับ อบตนางามองค์การบริหารส่วนตำบลนางาม ตามด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลนาขาม นาขามนะครับเปิดประตูเล้านะครับของนาขามเปิดประตูเล้าของตำบลนาขามนะครับ
อบต.นาขามนะครับเรื่องความสวยไม่เคยแพ้ใครหรอกครับ
กำลังจะผ่านสายตาของท่านไปนะครับ คือของนาขาม กำลังจะผ่านสายตาของท่านไป ก็คือ
นี่ก็เป็นอบต.นางามครับตกแต่ง รถแห่ด้วยข้าวนะครับแหมเขาทำนาปลังกัน แล้วก็พริกที่นางามนี่ถือว่าขึ้นชื่อ ล้วนแต่เป็นของกินของรับประทานทั้งนั้นเลยนะนางามเนี่ยฮะแนวความคิดนี่สุดยอดเลย
ถูกต้องนะครับ ทางของพี่น้องเข้าวัดธาตุเรณู
นี่ประเภทแนวความคิดครับ ถ้าหากว่าค้าขายยาบ้าก็อย่างนี้แหละครับติดคุก ขี้ไก่ด้วย ตายไปตกนรก ครับท่านผู้ชมครับคนมามากมายเลยทีเดียวนะ นี่คือบริเวณหน้าวัดธาตุเรนู ทุกปีก็จะมีอย่างนี้ครับมีทั้งคนในท้องถิ่นแล้วก็มาจากต่างจังหวัดต่างประเทศ และก็แน่นอนที่สุดครับท่านผู้ชมครับในงานบุญสงกรานต์ที่เรณูนครนะท่านจะได้กินปิ้งไก่ใหญ่ ไอ้อะไรข้าวหลามอะไรไม่รู้ แถวบ้านโคหินแห่นะมีมาขายที่อร่อยมาก
ปิ้งไก่บ้าน
อ๋อเหรอคะข้าวหลามใหญ่ปิ้งไก่บ้าน
ลงท้ายด้วยแซ่บ
แซ่บอยู่แล้ว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับส้มตำของยายเนาเนี่ยแหละครับสุดยอดเลยนะครับหลังจากที่แห่ ขบวน สงกรานต์มาเรียบร้อยแล้วครับร้านยายเนาครับส้มตำแซ่บ ข้าวหลามไม่มีนะมีแต่ปิ้งไก่เนาะ
ไม่มีจ้า ปิ้งไก่